สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ ร้านช่างเก่งบุรีรัมย์ครับวันนี้ยามเย็นนะครับ ช่างเก่งไม่รู้มาจากไหนครับ สงสัยน่าจะไปส่งอะไร ลูกค้านะครับ วันนี้ช่างดำประกอบเครื่องแบตนะครับของลูกค้านะครับที่เอามาให้ประกอบนะครับ กำลังดูครับว่าลูกปืนไม่เข้า กำลังปรึกษาช่างเก่งดูครับ งานหน้าร้านก็แบบนี้นะครับ แต่ส่วนมากมีแต่งานทำเครื่อง มันใส่ไม่เข้าอ่ะ
ស្វាគីពិនិត្យមើលមើលឃើញហើយមកឡង លើកអត់
เสื้อนี่ก็เพิ่งแทงเสร็จนะครับ
ទៅមើលទៅមកមកឆុងណា
ไอดี ไอดีก็ประมาณนี้นะครับ ไม่แทงเวอร์จนเกินไปนะครับแทงพอประมาณนะครับ แล้วก็ แยง ไอ แยงช่องพอร์ตนะครับ เนี่ยหน่อย เดี๋ยวช่างนำประกอบนะครับ เดี๋ยวพาไปดูต่อนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น เอ็ม เอ็ก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ทำ เสื้อฝานะครับ ไอ้คันนี้ทำอะไรบ้างช่างดำ
หาเครื่อง แต่ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรบ้าง
ผ่าเครื่องแต่ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรบ้างนะครับช่างดำบอกนะครับ ยังรู้ว่าจะทำเดิมหรือว่าจะทำชักนะครับ ฝั่งนั้นก็เสร็จแล้วนะครับสี่วาล์ว แก้งานฝาคาร์ดใหม่นะครับ แอลคันนี้ก็รอจะใส่ท่อนะครับ
ดูช่างนำครับประกอบเจ็ดผ่านก่อนครับวันนี้ครับ
งานหน้าร้านก็แบบนี้นะครับ บรรยากาศตอนยามเย็นนะครับ เมื่อกี้เพิ่งก็ไปส่งอะไรนะครับ ส่งข้อเหวี่ยง ไปยังต่างจังหวัด และกรุงเทพนะครับ ที่ลูกค้าส่งมาทำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูท่อเอลนะ นี่ครับท่อ เอส เจ S เอส เจ อาร์ นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นของ แดงบางทรายนะ ท่อเอลครับ ใหม่ๆเลยครับ อันนี้ก็เป็นรถตำนานตำนานครับ ตอนนี้ช่างดำกับช่างเก่งกำลังวิเคราะห์นะครับ ใส่ลูกปืนไม่เข้า ฝั่งนั้นจะเป็นงานเชื่อมและงานกลึงนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อได้นะครับ ทำเครื่องทำข้อทำฝา ชักสั้นชักยาวจัดให้ได้ครับ ฝาลูกสูบ มีหมดครับ อันนี้ฝนก็เริ่มมาแล้วครับ ความมืดเริ่มมาแล้ว แปะเปราะแปะเปราะนะครับ เดี๋ยวผมจะขอฝากคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ทางช่อง YouTube ถ่ายเล่นๆนะครับ สวัสดีครับ